สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของแม่ทุกคนสวัสดี สวัสดีค่ะโอ้โหขออภัยค่ะ คลิปนี้มา รีวิวเหรียญนะคะที่รับซื้อค่ะ เหรียญและธนบัตร ที่ มีการรับซื้อเข้ามานะคะ มารีวิวให้รับชมกันค่ะว่าแบบไหนที่ป้านาถรับซื้อนะคะ เอาเป็นอะไรดีก่อนธนบัตรก่อนแล้วกันเนาะเขาเขาค่อนข้างจะเกะกะจะได้เอาออกไปก่อน อ่ะรีวิวธนบัตรนี้เป็นธนบัตร หนึ่งร้อยบาท ใบนี้ นี่ค่ะ อ๋อนี่เขาลอยเขาลอกออก เป็นธนบัตร ใบนี้นะคะ อันนี้เป็นธนบัตรเขาลอกจากเจ็ดสิบธนบัตรแบงค์ร้อยนะใส่ไปเลยไม่ต้องลอก ด้านนี้ด้านหน้าด้านหลัง เนี่ย นะคะเป็นของรุ่นนี้ ธนบัตรที่ระลึกเนื่องที่ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะธนบัตรชนิดราคาหนึ่งร้อยบาท เนื่องใน โอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบห้าธันวาสองห้าห้าสี่ เจ็ดรอบในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะปก จะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยเขาจะพับแบบนี้นะคะอันนี้รับซื้ออยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาท นะ เขามีธนธนบัตรมีสองใบนะคะแต่ซองเขามีมาหนึ่ง ก็อย่างนี้ค่ะแล้วก็มา อันนี้เขาก็จะเป็นธนบัตรชนิดราคาหกสิบบาทหกสิบบาทธนบัตรเขาอยู่นี่ ธนบัตรที่ระลึกหกสิบบาทพร้อมปก รับซื้อเจ็ดสิบค่ะ บางคนนะเขาเขาเขามีความหวังว่าธนบัตรที่เขาเก็บไว้อะเก่าแล้วนานแล้วจะมีเป็นราคาเป็นหมื่นเป็นแสนตามที่เขาไปได้ยินมาไม่เป็นความจริงนะคะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะบางคนเขา เขาต้องการที่จะให้เราโอนเงินให้เขาอะเขาก็บอกราคาสูงๆเพื่อที่เราสนใจใช่ไหมคะเราก็ทักเข้าไปโอนเงินค่ะธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีนะคะอันนี้คือหกสิบปีอันนี้คือครองราชครองราชเจ็ดสิบปีนะคะครองราชหกสิบปี ครองราชเจ็ดสิบปี เจ็ดรอบพระชนพระชนพรรษาเจ็ดรอบครองราชย์หกสิบปีอ่ะอ่ะโอเค แล้วก็ เอ่อถ้าใครเขาบอกว่ารับซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะต้องต้องดูให้ดีนะคะเขา เขาจะให้เราโอนเงินนะคะการซื้อขายค่ะร้านที่รับซื้อจริงทุกร้านไม่มีการโอนเงินใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่มีการโอนเงินให้ผู้ซื้อเด็ดขาดทุกกรณี ค่ะ คนขายนะคะจะต้องได้รับเงินนะคะคนซื้อต้องโอนเงินมาให้คนขายนะคะไม่ใช่คนขายโอนเงินให้คนซื้อนะคะไม่ใช่นะคะ ธนบัตร พระชนมพรรษา เจ็ดรอบนะคะเขาก็จะมีเขียนไว้นะคะที่ระลึกเจ็ดรอบพระชนมพรรษาอันนี้ก็จะเป็นแบงค์ร้อยแบบสิบเอ็ดแบบสิบเอ็ดนี้เขาจะมีโทมัส เอ่อไม่ขออภัยค่ะแบบสิบเอ็ดนี้เขาจะมีพระปรางสามยอดแบงค์ห้าร้อยแล้วก็แบงค์ร้อยด้านหลังโอ้นี่เลขสวยด้วยนะคะเลขหน้ามังกรหน้ามังกรหัวมังกร เจ็ดเก้าเจ็ดนะคะแล้วก็แปดแปดตองเก้าเลขสวยค่ะ ชนิดราคาห้าร้อยบาทเมื่อก่อนนะเคยมีราคาสูงแบงค์เนี้ยนะเคยขายได้ห้าหกร้อยบาทแต่ณปัจจุบันนี้ ทำไมราคาลงจังเลยไม่เข้าใจอย่างพระปรางเนี่ยจากเมื่อก่อนเคยขายนะเป็นพันเลยนะคะราคาสูงนะคะเคยเคยเคยซื้อขายก็หลักพันแต่ปัจจุบันนี้ ไม่ข้ามเจ็ดร้อยอะค่ะคนที่เขาขายลงขายเจ็ดแปดร้อยถ้าเขาขายได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะณปัจจุบันนี้ราคานี้จริงๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นธนบัตรชนิดราคา หนึ่งร้อยกับห้าร้อยแบบสิบเอ็ด แบบสิบเอ็ดนี้เป็นแบบที่พิมพ์ รุ่นรุ่นแรกที่พิมพ์ในในโรงพิมพ์ธนบัตรแห่งประเทศไทย จึงได้ นำภาพที่เป็นสัญลักษณ์อันโดดเด่นของไทยนะคะปูชนีสถานสำคัญของไทยขึ้นมาเป็นด้านหลังของธนบัตรอย่างเช่น ชนิดราคาห้าร้อยบาท เนี่ยค่ะธนบัตรชนิดราคาห้าร้อยบาทก็จะเป็นห้าร้อยพระปรางสามยอดจังหวัดลพบุรีแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะครุฑครุฑสมัยลพบุรีเห็นไหมคะนี่ครุฑนะคะครุฑครุฑยุค ลพบุรีอะค่ะ ยุคขอมอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะด้านหลังก็จะเป็นพระปรางสามยอดชนิดราคา ห้าร้อยบาทและอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาทรุ่นเดียวกันนะคะเนี่ยวัด วัดอรุณราชวราราม หรือวัดพระแก้วมรกตวัดพระแก้วที่ พระราชวัง ปะนั้นไม่ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าวัดพระแก้วด้านพระมหาราชวังหรือว่าพระมหาราชวังด้านวันวัดพระแก้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้ค่ะเลขสวยไหมคะ นะคะเลขสวยใช้ได้เลยข้างหน้าเก้าหลังแล้วก็ เนี่ย เจ็ดแปดเก้าไอ้เก้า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 เจ็ดแปดนะมังกร ค่ะแล้วก็ธนบัตรที่ระลึก หนึ่งร้อยบาทแล้วก็มาอันนี้อ่ามีเจ็ดสิบด้วย อันนี้จะเป็นธนบัตรชนิดราคาเจ็ดสิบ ชนิดราคาเจ็ดสิบบาทนะคะวาระก็คือ ตามตามธนบัตรหรือธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบเจ็ดสิบปี อันนี้คือครองราชย์เจ็ดสิบปีนะคะอันนี้คือพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ อันนี้ก็คือ ครองราชย์หกสิบปีเห็นไหมคะเขาจะมีที่ระลึกในโอกาสวโรกาสต่างๆต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็จะมีที่มาที่ไปของ ของแต่ละฉบับ น่าเก็บสะสมอะค่ะนะคะของในหลวงรัชกาลที่เก้าอันนี้ก็จะเป็นแปดสิบพระชนมพรรษา หรือที่เราเรียกกันว่าแบงค์สิบหกบาทใช่ไหมคะเนี่ย ธนบัตรน่าเก็บค่ะเนี่ยอันนี้คนนี้เขาเก็บไว้ใหม่ๆเขาเก็บไว้อย่างละใบละใบอะไรประมาณเนี้ยเขาก็นำมาขาย เก็บของพวกนี้ไว้อะมีอนาคตแน่นอนเห็นไหมคะคืออย่างถ้าแลกมาไม่เกินหน้าเหรียญไอ้ไม่เกินหน้าแบงค์แลกมาไม่สูงก็เก็บไว้แล้วถ้าจะขายเมื่อไหร่ก็คือเราก็เท่ากับเราเก็บเงินสดไว้ใช่ไหมคะ แต่เรื่องว่ากำไรอ่ะจะมากจะน้อยอะไรเงี้ยอีกเรื่องนึงแต่ถ้าเป็นถ้าเราแลกมาหน้าแบงค์นะคะหน้าแบงค์เราจะไม่ขาดทุนแต่ถ้าเป็นแบงค์ที่ระลึก หรือเหรียญที่ระลึกที่มีราคาต่างสูงสูงอ่ะ แบบนั้นป้านะไม่แนะนำให้เก็บนะคะเสี่ยงกับการขาดทุน ถ้ากระแสเขาดี ก็จะได้ราคาดีแต่ถ้าถ้ากระแสเขาแผ่วเมื่อไหร่ กระแสตกนะคะราคาเหรียญราคาแบงค์ของสะสมทุกอย่างค่ะ จะตกลงเลยเหมือนกัน อย่างเช่นทุกวันนี้นะคะคนเขาก็จะเล่นเหรียญเล่นเหรียญที่มีกระแสเหรียญไหนที่มีกระแสคนเขาก็จะเล่นเหรียญนั้นนะคะเอามาเหรียญมาแบงค์นี้ค่ะ อันนี้แบงค์ เราจะเรียกกันตามตามลักษณะของแบงค์ตามลักษณะของ เหรียญของแบงค์อันนี้เราก็จะเรียกกันว่าแบงค์สิบหกบาท ใช่ไหมคะ ชื่อของธนบัตรจริงๆก็คือ ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษาห้าธันวาสองห้าห้าศูนย์ ที่ ที่มาของคำว่า แบงค์สิบหกบาทเนื่องด้วยที่ว่าเอามารวมกันบวกกันนั้นเขาเป็นใบเดียวไงมันเขาไปอยู่ใบเป็นภาพภาพรวมเนี่ยหนึ่งใบ หนึ่งบาทห้าบาท สิบบาทรวมทั้งหมดได้สิบหกบาทได้สิบหกบาทเราก็จึงเรียกกันว่าแบงค์สิบหกบาท เรียกกันง่ายๆตามลักษณะของธนบัตรนะคะแบงค์สิบหกบาทตามจริงแล้วเขาเป็นใบเดียวกันนะคะเขาไม่ได้แบ่ง เนี่ยค่ะเขาจะเป็นใบแบบนี้จะเป็นพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านตั้งแต่ทรงพระเยาว์เนี่ยค่ะ จนถึงปัจจุบันที่โบกมือโบกพระหัตถ์ ยินดี อยู่ในเลขเก้าเนี่ยค่ะเลขเก้าเก้าไทยนะคะเนี่ย ค่ะอยู่ในเลขเก้าไทยเนี่ยพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านเป็นภาพที่สวยงามมากค่ะเกี่ยวข้าว ท่านพระองค์ท่านเดินไปไหนนะคะจะดำเนินไปทางไหนก็จะมีเนี่ยค่ะทรงแผนที่เห็นไหมคะแผนที่กับกล้องที่เราเห็นกันแบบ ติดหูติดตาเราแบบว่าฝังใจเราตลอดเลยพระองค์ท่านจะต้องเนี่ยค่ะแผนที่กับกล้อง นะคะ จึงเห็นได้ว่านะคะเห็นคือเห็นแล้วรู้เลยว่าพระองค์ท่านอ่ะเป็นนักพัฒนาจริงๆนะจะมีแผนที่เนี่ยกังหันชัยพัฒนาก็เป็นฝีมือของพระองค์ท่าน แล้วก็มีหญ้าแฝกหญ้าหญ้าหญ้าแฝกหญ้าแฝกหญ้าแฝกหญ้าแพรก บำรุงดินน่ะฝนหลวงเห็นไหมคะชัดเจนน่ะที่ที่ที่เห็นได้ชัดเจนใช่ไหมคะฝนหลวงนะคะ กังหัน สวยนะคะเนี่ยเป็นภาพสวยหลายคนน่ะเข้าใจผิดอ่ะไปตัดตัดเสียหมดเลยนะเขาไปตัดออกตัดแล้วมีการตัดแล้วเอามาขายด้วยนะมีค่ะเรื่องจริงมีบางท่าน ตัดแล้วนำมาขายบอกโถ แค่ตัดก็ รู้สึกแย่แล้ว ธนบัตรที่ระลึกเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษาห้าธันวาคมสองห้าห้าจัดพิมพ์ ขึ้นเป็น ฉบับ จำนวนสามชนิดราคาหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทนะรวมกันเป็นสิบหกบาท ตามภาพที่เห็น ที่จองออกจากธนาคาร ฉบับละ หนึ่งร้อยบาท แต่ณปัจจุบันซื้อขายกันไม่ถึงร้อยค่ะ ซื้อขายกันต่ำกว่าร้อยนะคะปัจจุบันซื้อขายกันต่ำกว่าร้อยแต่ที่ออกมาจากธนาคารจองกันมาคือหนึ่งร้อยบาท นี่แหละที่สาเหตุป้านาถบอกว่า ถ้าเก็บที่มีส่วนต่างเยอะ ก็เสี่ยงกับการขาดทุน นะคะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ